สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้ Rungfa จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยววัดอรุณแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสยามแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นสายบางหว้าไปต่อลงที่สถานีตากสินนะ คนเยอะมากเลย สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานตากสินนะ เราจะพาไปขึ้นเรือที่สถานเพื่อที่จะไปวัดอรุณนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานตากสินนะ เมื่อกี้เราขึ้นรถจากสำโรงนะมาลงที่สยามต่อจากสายบางหว้านะ แต่เราจะลง ไปตรงท่าเรือสาทรนะ จะเป็นทางออกที่สองนะไปท่าเรือสาทร เดินลงไปนะประตูทางออกที่สองนะ ไปท่าเรือสาทร เราจะนั่งเรือไป มันก็จะผ่านไอคอนสยามแล้วก็ไปวัดอรุณนะเราจะไปวัดอรุณ ไปถ่ายดูช่วงเย็นๆเนาะแดดร่มลมตก พระอาทิตย์ตกสวยนะที่วัดอรุณนะ มันจะมีเรือสองฝั่งนะเรือ เป็นเรือไฟฟ้านะกับเฟอร์รี่เดี๋ยวเส้นทางนำเที่ยวติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ตอนนี้ก็ไปซื้อตั๋วนะ ตอนนี้ตั๋วขึ้นแล้วนะจาก สามสิบ บาทเป็น สี่สิบ บาทนะจ๊ะพาท่านผู้ชมนั่งเรือสองชั้นนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะ
ลงที่วัดอรุณนะจ๊ะ ในราคา สี่สิบ บาทจ้า ไปชมวิวสองข้างทางกันเลยจ้า สวยงามมากเลย
โอ้สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ Rungfa พาท่านผู้ชมมานั่งเรือ ร่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงยามเย็นนะห้าโมงเย็นนะ ยังแดดร้อนอยู่เลย บรรยากาศดีนะโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย ข้างหน้าจะเป็นไอคอนสยามนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยเนี่ย แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะช่วงห้าโมงเย็นนะ นี่ไอคอนสยาม เดี๋ยวขากลับจะพาแวะอยู่ โอ้แม่น้ำเจ้าพระยาน้ำเยอะมากเลยอ่ะ น้ำกำลังขึ้นเลยท่านผู้ชม โอ้ ห้างใหญ่ ที่ใครๆก็ต้องมาเช็คอินนะช่วงเย็นเขาจะเปิดน้ำพุเป็นสีๆนะสวยมากๆเลย
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามเนาะ
สำหรับผู้โดยสารที่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ไอคอนสยามโอ้ โหมีเรือ นี่แบบจัดเป็นแบบที่นั่งเนาะ ถ้าจะหัวละห้าร้อยเก้าเก้าอ่ะ White Orchid River Cruise นี่เรือโรงแรม โอ้นักท่องเที่ยวก็ตื่นตาตื่นใจมาก
ผู้โดยสารที่ต้องการไป สำเพ็ง เยาวราช ที่ท่าเรือ
นักท่องเที่ยวตื่นตาตื่นใจมากเลย ทัด สองข้างคลองแม่น้ำเจ้าพระยา นี่เรือไฟฟ้าเนี่ย เรือไฟฟ้าแอร์เย็น นักท่องเที่ยวเต็มเรือเลยโอ้โห คนเยอะมากเลย
โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
สถานีต่อไปราชวงศ์นะ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here.
เราก็จะผ่านสะพานพระปกเกล้าด้วยนะ ผ่านสะพานพระปกเกล้าด้วย
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
ใกล้ถึงแล้ววัดอรุณ จะมีเจ้าหน้าที่ประกาศบอกนะว่าถึงท่าเรือวัดอรุณแล้ว ก็จะผ่านป้อมวิชัยประสิทธิ์ด้วยนะ
ผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ วัดอ
ตอนนี้เรานั่งเรือจัดมาวัดอรุณก็ประมาณ สิบห้า นาทีนะ
อันนี้เรา ถึงท่าเรือวัดอรุณแล้วนะ เดี๋ยวลง ไปเที่ยววัดอรุณคนละสี่สิบบาท โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
Thank you.
อ๋อคนไทยเข้าฟรี น้ำก็หยิบฟรี น้ำหยิบฟรี สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ Rungfa พาเที่ยวอยู่ที่วัดอรุณราชวรารามนะ ราชวรวิหารนะ อยู่แถวๆกรุงเทพนะ ที่สนามหลวงเลย วันนี้ก็นั่งรถไฟฟ้ามาจากสำโรงนะ มาลงที่สยาม จากนั้นต่อ จากสยามมาลงที่สถานีสะพานตากสิน แล้วก็ที่จะขึ้นเรือที่ท่าเรือสาทรนะ มาที่ลงที่ มาลงที่ท่าเรือวัดอรุณนะ คนละสี่สิบบาท ตอนนี้ค่าเรือขึ้นเลยนะ คนละสี่สิบบาทนะ ไม่ใช่สามสิบบาทนะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะ ชาวต่างชาติมาเยอะมากมายเลยโอ้โหไปเดี๋ยว Rungfa จะพาเข้าไปชมด้านในนะว่าวัดอรุณมีความ อัปเดตมากน้อยแค่ไหนนะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ หลังจากที่ไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะ ไป แต่ Rungfa จะพาเข้าไปชมด้านในนะ สวยมากๆเลยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ
สวัสดีค่ะทริปนี้ Rungfa ก็พาท่านผู้ชมมากรุงเทพนะคะ มาเที่ยวทั้งทีห้ามพลาดที่จะเที่ยววัดอรุณราชวรารามไม่ได้เลยนะหรือว่าวัดแจ้งนั่นเอง และตอนนี้กำลังเป็นกระแสดังในโลกโซเชียลและและก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่มีเสน่ห์ของกรุงเทพมหานคร มีพระปรางองค์ขนาดใหญ่สีขาวตั้งเด่น และยักษ์สองตัวที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญ และสถาปัตยกรรมอื่นๆ มีกิจกรรมยอดฮิตอย่างเช่นใส่ชุดไทยและลองกินไอติมลายกระเบื้อง และสิ่งอื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบให้เราได้ชื่นชมศิลปะวัฒนธรรมความงาม สมัยอยุธยาและยังคงทิ้งร่องรอยผ่านตัววัดที่เราได้มีโอกาสไปชม จึงขออาสามาบอกเล่าและความสวยงามผ่านบทความตามเรามาได้เลยค่ะ วัดอรุณราชวราราม ราชวรวิหาร หรือวัดอรุณตั้งอยู่บนถนนอมรินทร์ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี ตรงข้ามกับวัดโพธิ์เปิดให้ชมความงามทุกวันตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น คนไทยไม่เสียค่าเข้าชม คนต่างชาติคนละร้อยบาทนะคะ การเดินทางก็สามารถนั่ง บี ที เอส และนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาข้ามฟากมาได้เลยนะคะ เมื่อเดินเข้ามาในวัดอรุณก็จะเห็นพระปรางวัดอรุณเป็นสถาปัตยกรรมไทยขนาดใหญ่ ประกอบไปด้วยปรางประธานและปรางรองอีกสี่ปรางที่มีพระปรางองค์ใหญ่สูงถึง แปดสิบสอง เมตร กว้าง ยี่สิบสามจุดสี่ เมตร ทรงลังกา องค์พระปรางก่ออิฐถือปูนประดับด้วยชิ้นเปลือกหอย กระเบื้องเคลือบจานชามเบญจรงค์สีต่างๆเป็นลายดอกไม้ใบไม้และลวดลายอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีการประดับตกแต่งด้วยกินรี กินนร ยักษ์ เทวา พญาครุฑ ส่วนยอดบนสุดของพระปรางติดตั้งยอดนภศูลซึ่งตอนนี้เป็นพระปรางที่สูงที่สุดในประเทศไทยและโลกอีกด้วย ที่กลายเป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยค่ะ เดินเข้าไปอีกนิดนะคะ ก็จะเจอพระอุโบสถ ที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยที่ด้านในเป็นพระประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่ภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังทั้งสี่ด้าน เป็นภาพพุทธประวัติ มารผจญและเวสสันดรชาดกและด้านนอกตัวอาคารเป็นอาคารยกพื้นสูงที่มุงด้วยกระเบื้องสีเหลือง ขอบเป็นกระเบื้องสีเขียวใบไม้ ช่อฟ้าบริกาหางหงส์แผงหน้ามันทั้งด้าน หน้าและด้านหลัง เป็นไม้แกะลายลงรักปิดทองและประดับด้วยกระจก
นี่เวียดไทย
ไทย
อืมเมื่อกี้เวียดนามนี่เวียดไทย เป็นไกด์อ่ะ
มาเที่ยวเฉยจ้ะ
อืมอืมเป็นไกด์
และเดินออกมาด้านหน้านะคะ ก็จะมียักษ์สองตน ยืนเฝ้าซุ้มประตูยอดมงกุฎที่ต่างพากันเรียกว่ายักษ์วัดแจ้งที่มือทั้งสองกุมกระบองขึ้นด้วยปูนประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบสีเป็นลวดลายตกแต่งกายยักษ์ กายสีขาวชื่อสหัสเดชะ ยักษ์กายสีเขียวชื่อทศกัณฐ์ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ได้มาชมความสวยงามและประทับใจมากทั้งความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ไม่สงสัยเลยว่าทำไมวัดอรุณกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และถือเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองไทย มาครั้งหน้าถ้าคนมาเยอะมาก เราจะมาลองใส่ชุดไทยแล้วถ่ายรูปสวยๆใหม่นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชมและประทับใจกับสถานที่แห่งนี้ เช่นเดียวกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ร้านของฝากก็เริ่มปิดแล้วนะ อันนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นแล้วนะร้าน ร้านก็เริ่มปิดแล้ว ตรงนี้เป็นซุ้มไอติมวัดอรุณนะ จะมีลายกระเบื้อง จะมีรสเผือกกับรสรสชาไทยนะ เปิดเก้าโมงปิดห้าโมงครึ่งปิดแล้ว เดี๋ยวเรากลับดีกว่า นักท่องเที่ยวเต็มเรือเลยท่านผู้ชม ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วนะ แต่เราจะไปต่อที่ไอคอนสยามนะจ๊ะ
ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบทริปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ